สำบายดีเด้อพี่น้อง พ้อกันตอนบ่ายพี่น้องเอ้ย เพื่อมาแต่หาหมอก็จนบ่ายแล้ว หิวข้าว ตอนนี้อยากกินข้าวแล้ว กลับมาเถียงนาก็บ่มีไผจักคนเลย กลับมาแล้วพี่น้องเอ้ย
คือไปอยู่เลยบ่
เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็จั่งสิเว้าให้ฟังพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นแนวใดแนวใดก็ได้ เดี๋ยวสิสรุปให้ฟังว่าแนวใด ก็ขอกินข้าวซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้อยากกินข้าวแฮง จนสั่นแหละ
หิวข้าวพอดีไปแวะ
ไปแวะบ้านหลังสีเขียวแหน่ เพราะว่าไปปรึกษาอิหยังนี่แหละ กันว่าสิเอาแนวใดหั้นนะ ก็ถือว่าได้ความมาแล้วล่ะ เอาแนวใดก็กินข้าวแล้วจั่งสิเว้าให้ฟังอีก รอรับชมคลิปต่อไปนะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซะก่อน
ตำข้าวปุ้นพี่น้อง
ตำข้าวปุ้น เฒ่าแม่ก็จักไปไส ผู้เพิ่นมักกินตำข้าวปุ้นนั่นก็ได้
จักไปเลาะทางใดบ่ฮู้
ลาวก็แต่เก่าลาวก็บ่ไปนำไกลงัวนะ นี่ อันนี้งัวก็แซวๆอยู่นี่
เลาะแถวทุ่งนาหาก้นกบบ่จัก ย่านแม่นอยู่
มากินข้าวซะก่อนพี่น้องเอ้ย ยั่วๆ น้องน้ำก็อยากหยังก็กิน กินซะก่อน เออ จักหน่อยก็บ่ได้กินได้บัดนี้ อยากหยังก็อดเอาเด้อบัดนี้ ตอนนี้ก็อยากหยังก็กินซะก่อน
แม่น
อยากหยังก็กิน ช่วงนี้กินได้ บ่เป็นหยัง
ช่วงนี้กินได้อยู่พี่น้อง
ขอแต่หาได้นะ แม่นได้กินเบิดนั่นแหละ โตได้หาได้นะ โตได้หาซื้อให้กินได้นั่นได้กิน แต่ว่าโตหาซื้อให้กินบ่ได้บ่ได้กิน
คิดฮอดอันแม่ย่าเด้ ผู้มักเขาใส่ข้าวปุ้นนะ
จักอยู่ไส ลาวถือโทรศัพท์ลาวไปนำอยู่บ่เนาะ
โทรศัพท์ลาวเปล่าอยู่บ้าน เดี๋ยวเอามา
แม่นบ่จักอยู่หนองพุ้นน่ะ อยู่นำงัวน่ะแม่นบ่จัก
ควายหอยบ่จัก พี่น้อง
ลงมาแล้ว อื้อหือ พี่น้อง
โถ
แต่แซ่บ
กินกับผักสลัด กุ้ยกินกับผักสลัด ตำใส่บักกอกบักนาวพี่น้อง เสียดายบ่มีบักเล่น ปิ้ง ซื้อมาจากตลาด เพราะเราเป็นอยากกินปิ้งตับ ตับหมูบ่ ป๊าด โถพี่น้อง ตับใหญ่
แม่นอีหลี ผู้เลาะอยู่ เดี๋ยวฮ้องลาวก่อน บ่หั่นก็ได้ มันจั่งแซ่บ
โอ้ย มันตอนใหญ่โพด
ป๊าด
ไปจีกกันได้เป็นแผ่นเลย ไปหั่นใส่เขียงนี่
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย นี่อาหารเฮา <laughs> มาพี่น้องมากินนำกันมา
น้องเนยก็อยู่เถียงพุ้นแหละ ได้ยินเสียงกับน้องนัชชา มีหมู่แล้วก็ไปเล่นนำหมู่
บ่หิวดอก มากับยาย ถ้ายายมาอยู่นะ โอ้ย หมดเอ้ย เห็นว่าก็ได้
นำบ่
มาเลย โอ้ย นี่นะ นั่นๆๆ
จะปวดนะ
มันจะปวดมากเลย เห็นบ่
สุขภาพของกินมาแล้ว
เอาไป ไป โอ้ย
ถ้าแม่ก็ไปหาคุดแถวผู้และทุ่งหน้าของพี่น้อง
ลืมใส่น้ำไหมเนาะ อากาศเลยครับ
จักสบายดีพี่น้องเลยนั่งดูเขา
มาเด้อพี่น้องเด้อสบายดีกินได้ไหมเอี้ยงมาเล่นพยาเขาแลนมาเนี่ย
สบายดีพี่น้องโอ้ยจนสิ เป็นลมพี่น้องเลยขี่รถ เมื่อย เหนื่อยกับการเดินทางบ่แม่นหยัง เป็นนำทางนี่แหละ แซ่บเด้อ
เดินทางไกลอีกมือเนี่ย
แซ่บพี่น้อง กับอันหมูกับ ถ้าหมูก็บ่ค่อยคนมาบ่มักเอาไปจุเนาะ
เอาไปจุกันกับหมู
จับหมูหน่อยเดียวก็แพง
เมื่อวานก็ตับ หมูมันออกกุยๆ ตับดับตับแบบสดๆนะ แต่ว่าตับงัวมันจะออกหวาน
อ้าวจึกเขามาหอดเลย
โอ๊ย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  โอ๊ยกับปิ้ง
ยังบ่ไปทางใดอยู่เนาะ
แล้ววันนี้จะเฮิงเลย ถ้าไป ตลาดกลับมาเลยยังมาอยู่ คือสิซ่อมทางอยู่นะเบิ่ง
ลูกแตงไม่ลูกเอาเห็นนะ เออ ขอบใจ
ไปในเมืองก็คอยไปพี่น้องเอ้ยไปไปบ่ได้
เดี๋ยวสิมากับบายเลยเนาะ ก็กลับมา ได้ยินเสียงไออื้อหืออื้อหือมาเลยกับลูกชายเพิ่น
มากินตำข้าวปุ้นนี่ ตำข้าวปุ้น
ไม่ใช่ว่าเจ้าห้องเจ็บท้องอะไรอะ เขามาจดบ่เลย
มันก็ จีนในแต่ตอนรถตีกันแล้วเนาะเพราะว่าท้องใหญ่เลยเด็กน้อยก็ได้
กระแทกแห้งเด้
ได้ท้องก็ใหญ่อะไร
แทกไปกระแทกมากหัว ก็นอนท่าแบบ สบายๆกันน้อง โอ้ย
เห็นไหม
ครับ กินของไปใช้ฮะ กินข้าว กินข้าวกับเพิ่นกินน้ำอยู่แต่พวกกินน้ำให้ไปกินบอลเอ็กซ์ ไปได้ น้ำกินเบิดดิ
หมดบ่ ทุกมาแล้ว
ดูบอลละปลา
นี่บ่
นี่นะ ปลาเนี่ย ปลา
แม่ไปใช่
แล้วเอากินแล้วเอาบ่หรือยังไง มาบ่เห็นไผเนาะ ตัวยางมาแวบๆแวบๆไปทางไหนอีกล่ะ หายุดกล้องหายได้นกก็ได้ จะแม่นมันคัก มาบองบ่เฮิงนี่ก็มาตามข้าวปุ้นกินนี่มาไหม กินมากิน เจ้าผมมาไปฟังได้
มาหาหรอก ไปหรอกไปหรอกไปหรอกหาหรอก
ได้ยัง
ได้ยังอยู่อ่ะ
แล้วกบบ่
กูสามทุ่มก็ได้กู หาหรอกห้อยเห็นเขาคุยหรือไปคุย
ใครไปขวย
เห็นแม่เก่าเขาคุยอยู่น้ำเดินนั่นแหละ
น้ำเดินนะ
ไปบุญ
ได้อยู่ค่ะ
เขามาเอาแต่บ้านนี่ เป็นคืน
น้ำเดินนะจ๊ะ
น้ำมันเขาคุดกับปูเขาเด้
หลุดทั้งน้องแล้ว
มันได้คุดกับปูเขาไหนน้ำมัน
เออ
เขาได้หลายอยู่
เขาน่ะ ก็ได้กินนี่แหละ ป้าตัวเหาะเหาะ
อืม มอง
เหาะเอา มาดีพี่น้อง
เขาไปยกเอาบุเลยเขาไปยก ตับไก่แล้วก็ตับหมู ตัวนี้ตับไก่
ดูดู
จังเลยลุงแพ้จังเลย
มากค่ะห้ามขึ้นเที่ยงแข่งทุ่งขึ้น
กินหอดกันขนาดนั้น
คุณได้เห็นกี่ลูกจะตายค่ะ
แกงทงขึ้นซิงเลย
ไม่เช้า เขาจ้าง2,000ด้วยเอาหับทงให้เขาหน่อย ถึงมานะ
กลางเงินไปถามหับถุง
เงิน2,000นะจ้างเจ้า
อืม
หับทุงให้เฮาแหน่บ่ โยนขึ้นมา ไป ยกอารมณ์เงินขนาด2,000 กีบนะ
<laughs> มันเชียงเลยบ่
มาหอดเขา มาหอดกัน
อืม
เยี่ยมเดี๋ยวกวดเยี่ยม
เป็นยังไงวะ
หัว ขึ้นขี่กล้องพี่น้องเห็นบ่
เผาอยู่ผู้เดียวตัวลางนี่ว่ะ
เหงาหรือบ่มีผู้อยู่นำเพิ่นเนาะ
ควรทำอะไรเด้ เอามือ ผักสลัดเขาบ่ได้คมนะ
ยังอ่อน
ขอถอนมาเลย
อืม
บ่คมขอถอนมาเลย เฮ้ยพี่น่ะถอนมันต้นเลย
เอาบ่ได้ว่าต่อไปอีกเนาะ บ่ได้มันเกิดยอด
จบไปเดียวหลดจบหลด
ตลาดยังบ่ได้มีปิ้งเขาบ่ได้ปิ้งมาขาย
จริงครับเนาะ
ไม่มีอ่ะ
มันแพง
อืม ไปตกตลาดนะ
คือมาแต่มันแพง แต่การต้องคุณหาพันได้หัว 10,000 10 กว่าพัน
13หรือวะ นี่สิ ยังกับแพงเงินบาท20 บาท
อืม
เงินกีบ 13,000เนาะ ปีหนึ่ง
ขนาดว่าของก็อยู่ในลาว เขาก็ยังกดขึ้นนำเงินบาทแม่นบ่
แตกถึงกีบเนาะ
อืม
มันหนา
ไม่เพิ่มนั่น พูดถึงแหละ ถ้าเราแพงสินค้าฝั่งไทยแพงก็เรื่องปกติแล้วนะมันแพงเรื่องปกติ มันสินค้าฝั่งลาวก็ซ้ำกันหมดเลยอ๋อ
ปีสกันคือกัน
อืม
ไอ้รายละเอียดในการที่เรา
อืม
แค่ฟ้าต้องกีบเนาะ
ขนาดน้ำตาลหันยังกินน้ำ
อืม
น้ำตาลของเราแต่แท้ผลิตได้นี่
อืม จะนำยังกระโดดเนาะ นำเขา บ่ายแล้วบ่จะกบ่ายซองเนาะมันถือแล้วหมู่บัดนี้
ไปแล้ว
จังหวะ
ไปเห็นหายค่ะ
จ้ะ
ที่นี่ได้ทานม่วงมาให้บ่เนาะ
ไป
ที่นี่
บ่มี
ที่โมละ
เบิดไปจักเงินน่ะ 20,000
2,000 กีบจังว่า
เหลือเงิน2,000 กีบ
มีหยังก็บ่ได้ทานก็บ่ได้จ้ะ ยังก็บ่ได้ ทานรีโมท
หายได้เมื่อไรเนี่ย
ไฟหายมันหลายแฮะ
ผู้ชายกับแม่เพื่อนเอาหาย
เพิ่นเว้าคืออยู่จักคือทานหมูเพิ่นได้หลาย
จะได้ทางจะเอาไปเบิร์ดนะครับยุดว่ะ เอาไปทำหนึ่งพ่อแล้ว
ทำไมเอาไปเช็ด
พอเอาไป เขาเอาหายอีก 5,000 ไอ้เยี่ยม
นะเอียง มันเป็นหยังก็เด้อนี่
เป็นเงินเป็นเจ้าหาพัน คือว่ายามพ่อทานเขาแล้ว หายเพิ่มไปอีก
ได้ยัง นะเงินที่นี่นะ เงิน2,000 กีบนะ มันกินยังแล้วประจำอ่ะ ดินเงินนี่พันนิดหน่อยเบิด
คุ้มกล้องบ่เอียงเป็นจั่งใดเห็นอยู่บ่
มันผิดไปกดยุดไปแล้ว <laughs> พี่น้องเห็นบางครั้งแล้วเนาะ
เบิ่งได้พี่น้องเอ้ยง่อยเบิ่งเฮาอยู่เด้อเนี่ย เอียง
บอกเลยพี่น้องมันถือเด้อ มันถือมึงลูก ไปอยากกินหัวอาหาร
ปิ้งอยู่เด้อ เอาปลาลู บ่ถือแต่ถือปิ้งแล้วเนาะ
ปิ้งกับพวกกินแบบทั้งนกพีไปจ้ะ
มาเนาะ มาแต่มาเรื่อย
หนูเจ้าของก็อยู่มีคน
มันเขาอยู่เลยเว้ย
ทำเป็นนกพี
มาหันกินมันสิ
เนี่ยบอกว่าถือหนุกผีกับหนุกผีปิ้ง
มาจอบเบิ่งบ่ใช้ลูกมาได้บ่
สวรรค์เลย สวรรค์คืนแล้ว นะ ก็คืนแล้วเดี๋ยวสิไม่ได้สบาย เขาจะนำไป สวรรค์เหรอสิ
เอาแล้วเอาเขาไปชี้มา เจ้าอ่อนไปแก้ให้
แค่ยัง
ว่า กินเขาแล้ว ตั้งเขา
มึงอยากไป
เออนะ
อืม ก็ให้ไปว่า
เอาไว้ให้ไปแล้วไปหน่อยนะ
ไปรออยู่นะมันเกินมาแห้งเลย
อีหยังมาคุ้มกล้องบ่โอ้ยเบื้องหลัง
รอบ่เป็นดอก
บ่แม่นมันหยุดกล้องให้แล้วบ่พี่น้องเอ้ย พูน มางออยู่คานี่เบิ่งกูสิจับมึงเบิ่งนี่เอ้า ถูบินโชว์อีก
ที่ประสานไปบอก
เอาว่าไปเป็นบ้าเอ้ย มันบูฮันอยู่ คือข้าวสารเป็นหนึ่งอยู่คนคนหน้าอยู่ห้องมันบอยบ่
เป็นยังมองเป็นยังบา
ยุคนี้มันต้องเงินทุกอย่าง
เงินก็เงิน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 บ่มีเงินบ่ได้พี่น้องเอ้ยคุมื้อนี้
มีแต่เงินกับลูกเดียว
ใส่แต่เงินขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่น้องเอ้ยอิ่มแล้ว
นี่ สวัสดีพี่น้อง
สวัสดี
บ่กินหลาย
ตะกี้นะแม่นอยู่